สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่ะในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูต้นพันธุ์ผักสลัดหน่อย หลายๆคนก็บอกว่าเท่านั้นวันปลูก เท่านี้วันปลูก อ่ะ สมมุตินะสิบวันมั่งสิบสี่วันมั่ง แล้วทำไมไอ้สิบสี่วันเรากับสิบสี่วันคนอื่นนี่มันต่างกันจังเลย เดี๋ยววันนี้พามาดูรายละเอียดครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ กี่วันปลูกได้ ทำไมยังไง แต่ละฤดูเนี่ยนะครับ ปัญหามันก็จะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่า ผักสลัดเนี่ยเอาจริงๆพื้นฐานมันก็ไม่ใช่ผักบ้านเราเนาะพอเรามาอยากให้เขาเป็น เราก็ต้องเข้าใจพฤติกรรมเขาทีนี้มาดูครับ ต้นพันธุ์ผักสลัดในช่วงฤดูฝน กี่วันปลูกแบบไหนยังไงรายละเอียดการใส่ปุ๋ย มาดูครับขออนุญาตสลับกล้องอ่ะเพื่อนๆที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งผมไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ย สภาพโรงเรือนผมก็แบบนี้ อ่ะวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับ ต้นพันธุ์ผักสลัดอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม ต้นพันธุ์ผักสลัดผม ถามว่ามันสวยไหมมันก็ไม่ได้สวยหรอกครับ อันนี้ เก้าวัน ทำคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปีหกเจ็ดครับ ซึ่งช่วงที่ผ่านมา สี่ห้า วันนี้ก็คือฝนไม่ตก ไม่ใช่ฝนไม่ตก แดดไม่ออก ฝนตกมั่งไม่ตกมั่งเนาะครับ ตัวนี้ เก้า วันคือผมจะเพาะ สี่ วันครั้งเนาะครับ อันนี้คีบเมล็ดลงฟองน้ำไปเมื่อวันก่อน วันนี้อันนี้คือผักอายุ ห้า วัน ผมนับวันก็คือวันที่หนึ่งคือเริ่มจากเอาเมล็ดโรยโรยลงกระดาษทิชชู่นั่นคือผมนับหนึ่ง อันนี้คือวันที่ห้าครับ หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้คือวันที่เก้าครับ รุ่นนี้ จะเห็นได้ว่าสีเขียวไม่ค่อยเขียวเลย สีแดง ไม่ค่อยแดงเลยอ่ะมันเป็นเพราะอะไร ตัวฟินเลนี่ก็เหมือนจะยืดจังเลย คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแดดมันไม่มี มันก็เลยเป็นแบบนี้ ถ้าถามว่ายืดนั้นปลูกได้ไหมปลูกได้ ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ของเรายืดก็ไม่ใช่ว่าของคนอื่นเขาจะไม่ยืดเขาก็อยู่ใต้ฟ้าเดียวกันนี่แหละครับ แล้วที่สำคัญเวลาเราขายสมมุติว่าอย่าง เราอยู่จังหวัดเดียวกันเนี่ย ของเรายืดก็ไม่ไปไม่ต้องกังวลครับ เขาก็ยืดเหมือนกันขายได้หมดแหละ อย่าไปคิดแค่ว่าผักมันต้องสวย คือร้านอาหารหรือโรงแรมหรืออะไรต่างๆเขาเข้าใจครับว่าสภาพแวดล้อมแบบเนี้ย เชฟเขาจะรู้อยู่ว่าเออผักมันต้องมาสภาพนี้แบบนี้เขามีวิธีการของเขาครับ ขายได้ ทีนี้มาดูรายละเอียดครับว่า ผักสลัดทำไมอายุเท่ากันมันโตไม่เท่ากัน อ่ะ ต้นแค่นี้ปลูกได้ไหมคำถามเยอะมากครับ ทำไมใบที่นั่นเท่านี้ ใส่ปุ๋ยได้แล้วยัง มาดูอย่างแรกก่อนครับ ใส่ปุ๋ยตอนไหน ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ อันนี้คือผมคีบเมล็ดลงฟองน้ำ วันก่อน ไม่ใช่เมื่อวานนะ เป็นวันก่อน เข้าตู้เย็นสองคืน เอาออกมาข้างนอกหนึ่งคืน แล้วก็คีบลงฟองน้ำ วันที่สี่ วันที่ห้า มาสภาพนี้ แล้วทีนี้ เวลาผมคีบเมล็ดลงฟองน้ำเสร็จ ผมจะไม่ได้รอว่าให้มันมีใบที่เท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ แล้วมาเติมปุ๋ย นั่นไม่ใช่ผม ผมจะ เติมน้ำปุ๋ยทันทีเลย แล้วทำไมไม่ลอยน้ำลึกล่ะคะพี่น่าคำถามดีมาก ผมถามให้เลย เหตุผลที่ผมไม่ลอยน้ำลึก เพราะว่าเวลาลอยน้ำลึกเนี่ยครับ ในช่วงฤดูร้อน มันจะมีปัญหากับผักสีแดงมันชอบตาย ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องอธิบายลึก คือมันชอบตายในช่วงที่อากาศร้อนฤดูร้อนผักสีแดง ผมก็เลยไม่ลอยน้ำลึก มาสี่ปีแล้วครับ ที่ไม่ลอยน้ำลึก ก็จะตัดโฟมมาแบบนี้แหละ รากจะไม่ยาวเหมือนลอยน้ำลึกครับ แต่ ไม่ต้องห่วงครับ ปลูกไปยังไงรากมันก็มาเอง นี่เห็นไหมฮะ รากมาเองสวยเอง อันนี้ตักน้ำออกสองรอบแล้วฮะ ตัวนี้ ทีนี้ปริมาณการใส่ปุ๋ย เท่ากับกล่องจริงครับ ผมเติม สี่ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร อันนี้ก็ สี่ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร แต่เอาจริงๆนะครับ ผมเอาน้ำนี้ เนี่ยผมตักไปเมื่อกี้เลย น้ำที่เหลือจากการที่ผมเก็บผักแล้วนี่แหละ น้ำนี้เลย ผมตักมาแล้วผมก็ใส่ คือข้อดีอะ ของการตักมาใส่เลยเนี่ย ก็คือผมไม่ต้องไปผสมใหม่ไง แค่นั้นแหละ แต่ถามว่า ถ้ามันเป็นเชื้อราล่ะ เอามาใช้ได้ไหม ไม่ต้องใช้ครับ ถ้าเป็นเชื้อราจะเอามาใช้ทำไมอะครับ เอามามันก็เป็นเชื้อราลามต่อ ถ้าไม่เป็นเชื้อราเอาน้ำเนี่ยมาใช้ต่อเลย แล้วข้อดีของการไม่ลอยน้ำลึกนะ คือ อย่างต้นผักโตประมาณนี้เนาะ พอตอนเย็นเนี่ยน้ำเขาจะลดไปเอง ตอนเช้าเรามาเราเติมน้ำได้อีก คือการเปลี่ยนน้ำปุ๋ยบ่อยๆเนี่ยมันทำให้ผักโตเร็ว ดังนั้นเนี่ยผักอายุเท่ากัน แต่มันก็โตไม่เท่ากัน มันก็เริ่มตั้งแต่การอนุบาลต้นพันธุ์นี่แหละครับ อันนี้ เก้า วันอย่างที่บอก อ่ะ อาจจะแลดูไม่แข็งแรงเพราะมันไม่มีแดด ก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ เดี๋ยวก็ปลูกได้เอง อันนี้อีกสองวันผมก็ปลูกแล้วครับ ไซส์นี้ รอให้มันแข็งแรงอีกนิดนึง แต่จริงๆ ถ้าจะปลูกไซส์นี้ได้ไหม ปลูกได้ครับ คือ เมื่อกี้เรื่องปุ๋ยเนาะ บอกไปแล้วปริมาณการเติม แล้วก็ เปลี่ยนน้ำปุ๋ยบ่อยๆนี่ผักจะโต อ่า ทีนี้มาดู ต้นที่ปลูกได้ตอนไหน เอาอย่างนี้ครับ ไม่ต้องไปนับวันมันหรอก ทำไมผมพูดอย่างนั้นนะป่าเถื่อนจัง ผมไม่ได้นับวันจริงๆ ผักขายผมก็ไม่ได้นับวัน เพราะว่า ถ้าต้นผักเนี่ย เพื่อนๆคิดว่า เฮ้ย ถ้าไซส์นี้เนี่ย แล้วเราไปลงกล่องเนี่ยมันไม่ตาย เอาไปปลูกเลยครับ แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องถามใครหรอก เพราะว่าเราเป็นคนทำ เราก็ต้อง คิดเองไตร่ตรองเองดูว่า เออ ไซส์นี้ไม่ตายแน่นอนรอดชัวร์ ไปปลูกเลยครับ แค่นั้นนะครับ แต่ถ้าถามว่าอนุบาล กับ กล่องอนุบาลแล้วค่อยไปปลูกกล่องจริงดีกว่าไหม ตรงนี้มันคิดได้สองแบบนะครับ มันดีกว่าในเรื่องที่ผักมันจะโตเร็ว เพราะว่าเวลาเราไปเปลี่ยนกล่อง มันจะอยู่ในกล่องจริงไม่นานครับ แล้วมันจะโตเร็วได้ขาย แต่ถ้าถามผม ผมไม่มีเวลาครับที่จะมา เปลี่ยนกล่องอะไรแบบนั้น ผมก็จะ ต้นโต ผมก็ไปปลูกกล่องจริงเลยครับ รอเก็บขายเลย เก็บขายตอนอายุเท่าไหร่ ผมไม่เคยนับวันครับ จริงๆก็อยู่ที่ประมาณช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ วันถึง สามสิบเจ็ด วันก็เก็บหมดแหละครับ เพราะว่าผมเพาะ สี่ วันครั้งเนาะ ก็จะประมาณนั้น อ่า ทีนี้รายละเอียด ผมสรุปให้ฟังครับ ต้นพันธุ์ ที่มันโตช้าโตเร็วเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยช้า บางคนใส่ปุ๋ยน้อยก่อนค่อยไปใส่ปุ๋ยเยอะ อันนี้ก็แล้วแต่ เพราะว่าปุ๋ยแต่ละคนมันต่างกัน แต่อย่างของผมเนี่ย คือผม คีบลงฟองน้ำ โดยที่ยังไม่มีใบหรอกครับ ผมเติมน้ำปุ๋ยไปเลย แล้วผมเติมแค่ครึ่งฟองน้ำก่อน พอผักมันโต โตมาระดับนี้เนี่ย ผมก็จะเติมให้มัน เนี่ย มันขยับได้ให้ข้างล่าง พื้นที่ข้างล่างเนี่ย มีน้ำเพื่อให้รากเขาได้ขยับหน่อย ช่วงนี้ปัญหาที่เจอ นี่ฮะ หนอน เอาไปเมื่อกี้ฮะเนี่ย หนอน นี่ครับ ปัญหาช่วงนี้ก็หนอนนี่แหละ แต่ปกติหนอนไม่มาเร็วนะครับ อย่างที่ผมทำผักมาหลายปีเนี่ย ปีนี้หนอนมาเร็วครับ ก็ดูเอาแล้วกันครับ ป้องกันเอาเนี่ย ใช้พวกนี้ป้องกันเอา อย่าให้ผีเสื้อกลางคืนมันเข้ามาวางไข่ ส่วนหนอนตัวใหญ่ๆ เท่าปากกาเนี่ย มันจะขึ้นมาจากดิน ก็จัดการเอาครับตรงนั้น แค่นี้นะครับ อ่ะ สำหรับหน้าฝน สิ่งที่ต้องห่วงที่สุดก็ราใบจุดนั่นนะครับ ยังไงก็ใช้ไตรโคเดอร์มาฉีดตอนเย็นนะครับ ห้าวันครั้ง สามวันครั้งก็ว่ากันไป อย่าฉีดบ่อยเกินครับ ฉีดบ่อยเกินก็ชื้นอีก ฉีดตอนที่แดดออกก็ขอบใบไหม้อีก ก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเยอะหน่อยพอสมควรครับ อ่ะ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ทำผักอยู่ไม่เข้าใจยังไงก็ย้อนดูคลิปผมได้ หรืออยากให้ผมทำคลิป แนวไหนเกี่ยวกับผักสลัดก็คอมเมนต์ได้ วันนี้ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์เรื่องต้นพันธุ์ผักสลัดนี่แหละครับ ลอยน้ำลึกไม่ลอยน้ำลึก กี่วันปลูก เติมปุ๋ยตอนไหน เติมปุ๋ยเท่าไร เคลียร์นะครับ คลิปนี้ ง่ายๆ แค่นี้แหละครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ